วันนี้หนึ่งค่ะขอบคุณตัวหอม
ครับผมก็งานวันนี้ครับของ BreezeExcel ครับเป็น Signature Scent Club ครับผมก็เปิดตัวพรีเซนเตอร์ก็ผมนี่แหละเป็นพรีเซนเตอร์ครับผม
อืม ครับ <chuckles>
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ที่
อา
Central World ครับเป็นลานอีเดนก็
อา
ยิ่งใหญ่อลังการมากๆมีกลิ่นหลายๆกลิ่นให้มาเลือกชมกันแล้วก็เลือกดมกัน
ข้อ
อย่างนี้ไม่มีความพิเศษยังไงบ้าง
ข้อดีของมัน
มีความพิเศษยังไงบ้างเหรอ แต่ละกลิ่นก็มี character ที่ต่างกันแล้วกัน
อา
อย่างเนี่ยสีที่ผมใช้อยู่ตอนนี้จะเป็นสีแดงครับผม Breeze กลิ่นสีแดงก็จะเป็นมีความหรูๆนิดนึง มีความติด glam นิดนึง แต่ว่าอีก 3 กลิ่นก็ใช้ได้ในวาระโอกาสอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยสีฟ้าก็สดชื่น
อืม
clean clean หน่อยอะไรอย่างเงี้ยสีชมพูก็หวานๆหน่อย
แต่ละกลิ่นสามารถใช้ได้ต่างโอกาสกัน
สี ใช้ได้หลายโอกาสหลายโอกาส
อา
แต่ส่วนตัวนะที่ผมใช้ everyday เลยจะเป็นสีแดง
อืม เราก็ชอบสีแดงเลย
ผมชอบสีแดงอยู่แล้วไงก็เลยเลือกกลิ่นนี้
กลิ่นนี้เลยแต่กลิ่นนี้ก็หอมจริงนะ
ใช่ หอมมากหอมมากหอมมาก
เขาบอกกลิ่นหอมยาวนานเลย
ยาวนาน 45 วันอะคิดดู
อืม เออ
แล้วพวกคราบอะไรพวกเนี้ยครับ ก็ขัดออกหมดแบบคราบนู่นนี่คือออกหมด
เรื่องการ อืม
ใช่
ขอบคุณคุณพิเศษคุณรักษ์ในการของฟอกในการขจัดคราบก็ยังมีอยู่ไม่ใช่หอมอย่างเดียว
ใช่ <chuckles> อยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้ว
อา
ก็คือแบบพวกคราบพวกแบบเอาเวลากินเลอะเวลาแบบไปเล่นกีฬานู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเลอะอยู่แล้ว
อืม อืม
แล้วก็เนี่ยแหละก็ขัดคราบออกแบบขยี้นิดนึงก็ออกแล้ว
อา
แล้วก็อันนี้ก็มีกลิ่นหอมด้วย45 วัน
อา
ใช่
เคยซักผ้าเองเปล่า
อะไรครับผม
เคยซักผ้าเองบ้างไหม
เคยซักผ้าเองนะ
อาๆ
พูดไปอาจจะไม่เชื่อ
นี่
อายังไงๆ
เออ
จริงๆจริงๆจริงๆผมเคยซักผ้าเองตอนผมเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> เออ
ก็ลองดูว่าเออเป็นยังไงแต่คือมันจะมีซักเครื่องซักมือใช่ไหม
อะฮะ
ผมซักเครื่องมันอ่อนไปมันอ่อนหัดไป
อา
ต้องลองซักมือ
รับมืออา
ตอนลองซักมือก่อนเริ่มเจ็บละ
อา
ไม่ชอบขยี้สักเท่าไหร่ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ Breeze
นี่
เอ๊
เฮ้ย
ย
โถ่เอ้ย
อยู่เป็นเวอร์
<chuckles> ง่ายเลยง่ายเลย
เป็นไงล่ะ ก็ง่ายเลยไม่ต้องขยี้อะไรเยอะ
เออ
เออแบบเอาลงไปชึบอุ้ยหอมด้วย
เออ
เออ
งง
อ่ะ
อาฝากหน่อยฝากหน่อย
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับสำหรับBreeze นะครับผมก็มี4กลิ่นมาใหม่นะครับผมแล้วก็ฝากพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับผมก็มีอะไรให้ติดตามกันอีกเยอะมากๆเลยภายในปีนี้นะครับก็ ฝากด้วยสำหรับ Breeze ด้วยนะครับแล้วก็ผมด้วยนะครับ
ฝากทีมงาน ไปให้กำลังใจน้องโฟร์ทมา
อะไรครับผม
ไปให้กำลังใจน้องโฟร์ทมา
ทำไมอะครับ
เออเขาลองช่วงงานศพคุณพ่อน้องโฟร์ทเออ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ครับผม
หลายคนชมว่าเราเป็นแบบว่าช่วย support อย่างดีเลยกันเรื่องการให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงเหรอก็คือเออผมเศร้าไปกับมัน
อืม
<laughs> ผมเศร้าไปกับมันจริงๆนะคือแบบเออมันเป็นอะไรที่กระทันหันมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแน่นอนอยู่แล้วแล้วก็
อืม
ในฐานะที่เออเป็นเพื่อนคนหนึ่งรู้จักกันมานานมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เรียกว่าอะไรอ่ะคือ เราก็ เสียใจกับเขาด้วยแล้วก็เป็นห่วงเขาด้วยในเวลาเดียวกันนะ
อา
เพราะว่าตอนที่เรารู้เราก็ไม่ได้อยู่กับเขา
อืม
เราก็เป็นห่วงว่าเขาจะเป็นยังไงเพราะเขาอ่ะเป็นคนที่รักครอบครัวมากอยู่แล้วเป็นคนที่แบบ
อืม
ค่อนข้าง sensitive กับเรื่องครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยครับผมเออใช่เราก็เลยเป็นห่วงเพราะว่าน่าจะหนักแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่โทรไปเขาบอกเขาไม่เป็นไรเขาโอเคผมก็บอกโอเคบ้างเลย <laughs> พูดได้ว่าเออไม่โอเคก็พูดได้อะไรอย่างเงี้ยแต่โฟร์ทเป็นคนที่เข้มแข็งมากนะ
อืม
เออชื่นชมมากเลย
อืม
ใช่ใช่
เป็นไงครับตอนที่แบบว่าเขาเห็นเราไป ให้กำลังใจไปอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกเรา
ก็พยายามไปให้ได้เยอะเยอะๆอะครับผมก็วันแรกก็ไปวันที่ GMM เป็นคนจัดก็ไปวันเผาก็ไปครับผมก็พยายามไปเป็นกำลังใจนี่แหละเพราะว่า คือ มันเป็นช่วงที่เขาต้องการกำลังใจที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
อย่างเขามีพูดอะไรกับเราบ้างไหมว่าแบบขึ้นหน้าขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ย
มีเขาพูดอยู่แล้วแต่ว่าตอนที่อยู่ที่นั่นคือเขายิ้มให้ทุกคนเลยนะ
อืม
เออก็บอกว่าเก่งจังวะเข้มแข็งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็วันเผาก็เรียกว่าอะไรก็คือ โฮปล่อยโฮเหมือนกันผมก็ยืนดูแล้วผมก็เออสงสารว่ะ <laughs> เออใช่คือไม่คิดว่ามันจะเป็นห่วงมันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเออใช่ก็นั่นแหละ
มันเหตุการณ์นี้มันให้ข้อสติเตือนใจอะไรเราบ้างอะเจมี
เตือนใจอะไรบ้างเหรอก็เตือนใจว่าเวลาเป็นสิ่งที่ไม่สามารถหวนคืนกลับมาได้แล้วเออมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็ ข้อคิดอีกอย่างคือให้อะไรบ้างเหรอก็ให้ผมรู้นี่แหละว่าผม รักมันมากกว่าที่ผมคิดเยอะเลยอะ คือเราอาจจะไม่ได้คุยกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบก็ผูกพันอะรู้สึกผูกพันมากๆนะครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้า
อืม
มันมีอะไรเราก็พร้อมที่จะ support ตลอดตลอดเวลาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม ความรู้สึกนี้มันมาจังหวะไหนจังหวะที่รู้สึกว่าไอ้เพื่อนเรากำลังสูญเสียสิ่งที่รักไปอะไรอย่างเงี้ยเหรอเจ
อืมคือจริงๆอะคือไม่ได้คือเราไม่เคยมีปัญหากันเลยอะ
เออ
ก็คือแบบทำงานด้วยกันมา happy กันมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่คือแบบในวันที่คนคนหนึ่งแบบกำลังอ่อนแอที่สุดอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออในเมื่อเราอยู่กันมาในช่วงเวลาแบบเราลำบากมาด้วยกันเราทำนู่นทำนี่มาด้วยกันอะไรมีความสุขด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยในช่วงที่เขาลำบากที่สุดเราก็ต้องไปอยู่กับเขาเหมือนกัน
อืม
อย่างตอนเราวิธีเราฮีลใจเขาหรือแบบมีวิธีอะไรบ้างที่ฮีลใจเขาได้อะไรอย่างเงี้ยที่เขาขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆผมว่านะ ทำให้เขาคิดเรื่องอื่นอะ
อืม
<laughs> เป็นสิ่งที่น่าจะ work นะเพราะว่าเวลาอย่างมาทำงานมานู่นมานี่อะไรก็ทำให้เขาแบบเออไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นก็จะโฟกัสกับเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออแล้วนั่นแหละผมก็ว่าน่าจะเป็นอะไรที่ช่วยเขาได้ดีอยู่ประมาณนึง
รักเขามากขึ้นต่อไปจะดูแลเขายังไงอะ
ก็เขาดูแลตัวเองได้ครับ
<laughs>
โอ้ไม่ต้องมาหวังจิ้นนะ
เออ
เออแบบเออก็นั่นแหละรักรักมันอะรักรักเพื่อนเออ
เออ
ใช่ใช่
เจมได้บอกโค้ดไปด้วยตัวเองปะ
เออ
ว่า
ว่าแบบเรานึกถึงเขาเราแบบว่า
รู้สึกว่ารักเขามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้บอก
เอาบอกผ่านสื่อแล้ววันนี้
<laughs> มันรู้อยู่แล้ว
เออ
เออคือแบบ
แค่มองตากันหรือว่าวันนั้นเนี่ยแค่มาก็โอเคแล้ว
ใช่คือ เออใช่คือผมคิดว่าแบบ การที่เราไปในเราอยู่ในทุกช่วงเวลาของเขา
อืม
ในช่วงเวลาที่ต่ำที่สุดกับดีที่สุดของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ นั่นแหละมันถือว่าเราผ่านอะไรกันมาด้วยเยอะๆแล้วมันจะทำให้เรายิ่งรักกันยิ่งผูกพันกันยิ่งนี่กัน
อืม ตอนที่เขาเจอหน้าเราครั้งแรกเขาน้ำตาซึมเลยหรือว่าเวลาเขาไปเราไปจับไปปลอบน้ำตาเขาร้องไห้กับเราบ้างไหมอ่ะ
ไม่
ไม่เลยเหรอ
ไม่อยู่แล้ว
โอ้เข้มแข็งขนาดนั้นเลยเหรอ
เออจริงๆนะ <laughs> เออผมก็งงเลยอะไรวะเก่งจังแต่ว่า
เออ เออ
คือเขาน่าจะกลับไปร้องแหละ
อืม
ผมก็ถามแม่ถามอะไรพวกเนี้ยว่าเออโฟร์ทเป็นไงบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ เขาก็บอกเออก็หนักอยู่โฟร์ทไม่กินข้าวอะไรเงี้ยเออบอกมันให้มันไปกินข้าว
อ่า
เออกินข้าวบ้าง
ครับตอนนี้เขาพร้อมกลับมาทำงานหรือยังเพราะจะเจอศึกใหญ่ที่กำลังจะรออยู่ไม่กี่วันนี้ LOL
โอ้ยพร้อมนานแล้วครับผมโฟร์ทพร้อมตลอดอยู่แล้วครับ
อืม อ่า
ใช่ใช่ก็ตอนนี้ก็เริ่มซ้อมกันแล้วครับ
อืม
ซ้อมกันนานแล้วแหละก็ถือว่าตอนนี้เริ่มรวมตัวกัน
อืม
คือ LOL มีคนเยอะมากแล้วคิวแต่ละคนที่จะมาซ้อมรวมกันเนี่ยมันยากมากแต่ว่าตอนนี้แหละใกล้ใกล้ถึงเวลาที่เราจะได้ซ้อมรวมกันหมดทุกคนแล้ว
อ่า ที่เราสังเกตได้ตอนนี้สภาพจิตใจเพื่อนพร้อมกลับมาทำงาน100%แล้วใช่ไหม
ก็พร้อมครับโฟร์ทเรียกว่าอะไรทุ่มเทกับงาน
อืม อย่างคู่
ใหม่เท่ปะ
เออลุกทรงผมจะไม่
ลุคใหม่เท่ปะ
connection แล้วเนี่ย connect แล้วเนี่ย
skinhead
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 เออ
เออใช่เดี๋ยวผมไปทำด้วย
เอาเหรอเอางั้นเลยเหรอ
พูดแล้วนะ
<laughs> หยอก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 ไม่เอาไม่เอา
เอออ่ะอย่างโชว์ของพวกเราจะเป็นยังไงฮะสำหรับ LOL
ไม่เอาสิ spoil ไม่ได้สินะ
เอ อ
เฮ้ยมันต้องหกคู่อ่ะมันก็ต้องมี
นะ
part ของคู่เราบ้างสิอะไรอย่างเงี้ย
มี part คู่อยู่แล้วครับผม
เออ
ก็เหมือนทุกๆปีแหละที่ผ่านมาเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ดีกว่านั้นด้วยครับผมก็จะมีแบบ
อ่า
part ใหม่ๆมาให้ได้ชมกันแล้วก็แบบ
อืม
collab ใหม่ๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
เจมคิดว่าแฟนๆจะได้แก้บน
แก้บนเรื่องอะไรครับ
ที่เขาแบบบน stage ในฝันไว้ว่าแบบอยากเห็นเจมอยู่ใน stage
มีการแก้บนกันเกิดขึ้นอย่างแน่นอน
อ่า
เออ
เออ
เนี่ยเตรียมเลยใช่ไหม
เตรียมเลย
<laughs> อะไรครับ
ว้าวล่ะ
หมายถึงว่าเตรียมแก้บุญได้เลย
เดี๋ยวแก้บนได้เลยคือ
เออ
ผมแบบพยายามทำให้ทุกโชว์มันแตกต่างกันอยู่แล้วแล้วก็เรียกว่าอะไรด้วยความที่เราก็ทำโชว์มาหลายๆอันแล้วอะไรเงี้ยอยากให้มันมีความแปลกใหม่บ้างหรือไม่ก็แบบต่างจากคู่อื่นๆบ้างอะไรเงี้ยครับผมก็เนี่ยรับรองว่าแต่ละคู่ก็คือจะมี เรียกอะไรอะมวลรวมที่แตกต่างกันแล้วกัน
ในใจเราอยากจะไป
ว้าวแน่นอน
collab กับใครมากที่สุดคู่ไหนมากที่สุด
อยาก collab กับใครมากที่สุดเหรอ แล้วแต่โชคชะตาจะตัดสินแล้วกัน
เอามันเอาอย่างนั้นเลยเหรอ
คุณไม่ได้อะไรจากผมหรอกโอ้
เอาได้คุณฟุ้งๆไปเลยค่ะฟุ้งๆแบบไม่ต้องเอาแบบความจริงฟุ้งๆไปเลยอยาก
อะไรนะ ฟุ้งๆเหรอผมอยาก collab กับใครเหรอ
เออ
เออ
ผมอยาก collab กับพี่ถาครับ
โอ้
โอ
เลย้ เลยเหรอ
ย
อุ้ยผมอยากเป็นคนแรกที่พาพี่ถาขึ้นมาบนเวที Impact มากๆเลยนะ
เอาขึ้นไปเอาต้องทำให้ได้นะ mission นี้พี่ว่าต้องทำให้ได้
เออ
<laughs> ผมว่ามันก็จะไม่ดีสักเท่าไหร่แต่ว่าไม่เป็นไรให้พี่ถานั่งดูสบายๆดีกว่า
เออ เออ
เรา collab กับใครดีเรา collab กับบรูโน่มาแล้วกัน
อ๋อ ค่าตัวเท่าไหร่ก่อน
ไม่รู้
อันไหน spoil สามคำที่เราจะแอบ spoil สามคำไม่รู้หรอกสามคำไปจัดไปไป อย่าง
ไม่รู้ครับ
เออ
นี่
ไม่หลุดเลย
รู้
เก่งว่ะ
เออ
คุณอาจจะได้จากคนอื่นนะคุณไม่ได้จากผมนะ
อ่ะอย่าง line up เพลง line up เพลงอ่ะกับโค้ชตกลงกันยังไง line up เพลงจะร้องเพลงไหนยังไงเพลงคู่เพลงเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่บอก
ไม่
แต่ก็จะมีเพลงที่เป็นแนวที่แตกต่างแล้วกันอ่ะ
อ่
น่า
แนวที่แตกต่างก็จะมีเนี่ยก็มีทั้งเพลงตัวเองเพลงคนอื่นเพลงนู่นนี่ก็มีเยอะครับ
า
เออ
ผมก็จะเป็นแนวที่ทุกคนน่าจะเรียกร้องกันมาเยอะแล้วกันอ่ะ
อ่า
spoil แล้วอ่ะ
อ่า
เอางี้
เรียกร้องกันมาเยอะ
เอางี้ มีเพลงที่คุณกรี๊ดไหม
เออ
ได้มาแล้วฉันได้มันมาแล้ว
เอาไม่ได้ปอนด์ภูวินได้ไปแล้วไง
เอา
เอา
<laughs> อะไรนะครับไม่แต่เราก็มี replacement ที่ดีเหมือนกัน คือเพลงเราเป็นเพลงโชว์ความสามารถไง
อ่า
เราแบบอ๋ออ๋ออ๋ออาจารย์นี่
เอา
งงดิ เออป๊อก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 ตอง
นี่
อาจจะร้องเพลงนี้ก็ได้ไก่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 
เออ
ไม่รู้
คุณจะเอาลูกคุณหนูของคุณขึ้น stage ด้วยไหม
เออใช่ลูกอ่ะลูกคุณอ่ะ
ไม่รู้ว่าลูกจะตื่นมาหรือเปล่า
เอา
ปลุกสิปลุก
ไม่ได้โอ้เวลานอนเด็กเป็นสิ่งที่สำคัญเด็กกำลังโต
ทำไม เออเออ
น่าจะต้องแบบให้นมบุตรก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่รู้ว่าลูกจะตื่นมาทันเวลางานหรือเปล่า
แต่ทุกคนอยากเจอลูกคุณมากเลยนะ
แน่นอนอยู่แล้วลูกผมน่ารัก
อ่า
แต่ลูกผมเก่งนะผมชอบมากเลย
เออยังไงยังไง
เออ
เออเต้นเก่งนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแบบคุยกับคนดูเก่งอ้อนเก่งอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออพร้อมให้ลูกทำงานไหมฮะ
อะไรครับผม
พร้อมให้ลูกทำงานไหม
ลูกทำงานเก่งกว่าผมอีก <laughs> หยอกหยอกทำงานดีเหมือนกันอ่ะ
เออ
ได้พ่อมาเต็มๆเลยนะเนี่ย
เออเจ้าจุดก็รักเก่ง
เออ
อันนี้เป็นพ่อค่ะอะไรบ้านนี้เป็นพ่อค่ะ
อืม
อะไรครับผม
พ่อกับป๊าป๊าหรือเปล่าคุณพ่อกับ daddy
แล้วแต่ลูกจะเรียกแล้วกัน
เออ
ลูกยังพูดไม่ได้เลยตอนนี้
คุณอยากให้ลูกพูดได้ไหม
<laughs> ลูกยังฝึกภาษาอยู่
อืม
เออ
อืมใช่ครับ
ต้องสอนอ่ะคำอะไรที่อยากสอนให้ลูกพูดคำแรกคือคำอะไรครับ
อยาก คำแรก
คำแรกเหรอ พูดชื่อตัวเองให้ได้ก่อน พูดว่าหนูชื่อคุณหนูครับนี่ต้องแทนตัวเองว่าหนูนะ
อ่า อ่า
เพราะว่าเขาเป็นหนูไง
เจต้องทำให้ดูก่อนดิ
อืม
ฉันไม่ใช่หนู
เอาเหรอไงลูกไงลูกจะได้จำไงลูกจะได้จ
เออคนเป็นพ่อเป็นแม่ต้องสอนให้ลูกพูดไง
ไม่เป็นไรผมสอนลูกไหว้คนแล้วผมสอนลูกให้มีมารยาททางสังคมแล้ว
อ่า
แล้วผมกับโฟร์ทนี่จะเป็น แนวที่แตกต่างกันนะ
อืม
ผมนี่จะเป็นแนวแบบตามใจลูก
อืม
แต่โฟร์ทนี่จะเป็นแนว เรียกว่าอะไรค่อนข้างเข้มงวด
อ่า
อืมใช่
ก็ต่างกันเลยพ่อกับแม่
ต่างกันต่างกันต่างกันใช่คนละวาย
เลี้ยงลูกต่างกัน
ครับผมแต่ลูกรักผมกว่าแน่นอน
อ่า
<laughs>
อ่ะเจมีไนน์ถามนี่เรื่องนิดนึงเรื่องกับความฮิตของเราไม่ว่า
ผมลูก อะไรนะ
กับกระแสความฮิตของเรา
กระแสความมิตร
เออความฮิตความปังของเราเออ
อ๋อความฮิต ล้อล้อ
ความฮอตของเราเนี่ยเออไม่ว่าทำอะไรคุณก็จับจ้องพอเออเดี๋ยวเพราะเรื่องโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีการดูแลในการเล่นโซเชียลยังไง
ล้อ เออก็ไม่ได้ฮิตอะไรขนาดนั้นหรอกครับเออไม่เขินเลย
ไม่ว่าเออว่าเราโพสต์อะไรไปอะไรมันคนจะแบบเออคอยจับจ้องแบบว่าเจมีไนน์จะว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เออ ก็มันก็มีทั้งคือโซเชียลมันก็มีสองแง่สองง่ามอยู่แล้วก็มีข้อเสียข้อดีข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ใช้ให้ดีอะครับก็แล้วแต่ว่าบริบทของเราจะเป็นยังไงแต่ว่า บริบทของผมในแต่ละอย่างที่ผมโพสต์ลงไปมีแต่ความหวังดีและความนู่นนี่ทั้งนั้น
อืม
ใช่ก็ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีแล้วกัน
เราต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นไหมเจมีไนน์ในการที่จะโพสต์ต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นไหมต้องกรองมากขึ้นไหม
อะไรครับผม
คือความที่คน
ก็ คือก็เรียกว่าอะไรก็รู้อยู่แล้วว่า ต้องระมัดระวังตัวในการใช้โซเชียลนะ ทุกคนแหละมันเป็นอะไรที่เรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสื่อกลางที่เราจะสามารถ communicate กับคนเยอะมากๆได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็นั่นแหละก็มันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆก็หวังว่าตอนนี้จะดีขึ้นแล้วครับผม
เวลาเจอกระแสตีกลับมาแรงๆตั้งรับไหวไหม
ไหวครับผม
อืม
อืมก็คือไหวนี่คือไม่ได้ชินนะแต่หมายถึงแบบไหวนี่คือก็พยายามปรับปรุงจากสิ่งที่ตัวเองทำพลาดไปอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มันก็มีคือผมก็ยืนยันอะยืนยันอยู่ตลอดว่าสิ่งที่ผมคิดสิ่งที่ผมทำอะไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีออกไปแล้วก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่า
อืม
คือบางทีก็อาจจะมีคิดน้อยไปบ้างหรือว่าอาจจะมีแบบ ทำผิดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็คือเรียกว่าอะไรแต่อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าไม่ได้มีเจตนาที่อะไรไม่ดีจริงๆนะ
อืมมีน้อยบ้างไหมเจมีไนน์
อะไรผม
มีน้อยบ้างไหม
มีนอยบ้างไหมเหรอ
อืม บางทีเราเป็นคน
มีอยู่แล้ว
หวังดีอะนะที่อยากจะพูดอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบว่าเออพอมันมาอีกด้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
คือมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดครับผม มันไม่มีทางที่ จะมีคนรักเรา100%หรอกเออมันเป็นไปไม่ได้ก็แต่ละคนก็มีความคิดของเราที่แตกต่างกันไปก็ แล้วแต่ว่าคนจะคิดกับเรายังไงแต่ผมแค่ บอกไว้ตรงนี้แล้วกันว่าผมไม่ได้คิดร้ายกับใครแล้วไม่เคยมีเจตนาที่ไม่ดีอ่ะใช่ก็เราบังคับคนอื่นว่าคนอื่นจะคิดกับเรายังไงไม่ได้หรอกแต่ว่าเราก็พยายาม ทำในสิ่งที่เราเชื่อต่อไปว่าเออแบบนี้ดีแล้วครับ
ฝากงานซีรีส์หน่อยดีมองถ่ายมาครึ่งเรื่องแล้ว
ครับผมก็ตอนนี้ The Dark Dice ครับผมกำลังถ่ายอยู่เลย ก็จะเป็นซีรีส์แนวแบบพวก adventure หน่อย มีเกมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ อีกแป๊บเดียวอีกแป๊บเดียวก็จะถ่ายเสร็จแล้ว ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับThe Dark Dice ปีนี้ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ครับผม
ถ่ายสิเดี๋ยวก่อน